วัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาพี่น้อง วันนี้ก็มา ก้อยกุ้งแซ่บๆกันพี่น้องนี่โปรไฟล์ ก้อยกุ้งบ่าวเพชรก้อยเป็นโตเลย อืม มา เอาลายใหญ่ห่างอันนี้ก็ยอดกอกหลังบ้านกับบักแตงนะพี่น้องวะ อืม ยอดกอกงามๆเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าอันมันล่มเขาอันบักแตงมาตั้งไว้ก่อน <laughs> เปิดพัดลมพอเปิดไว้มันร้อนเอาเอามาเอาร้อนร้อน หนึ่งไม่ไหม อืม มา แซ่บ อ๋อร้อนแล้วโว้ยกินแล้วจะไปหาอาบน้ำพี่น้องเลย อืม อันนี้ก็อยากอิ่มเลยพาลูกกินทอดไข่ต้มไข่ แต่เพิ่นบ่ยอมให้ข่อยไทย กินอิ่มแล้วเพิ่นเข้าห้องแล้วพี่น้องเลย ร้อนร้อนเพิ่นว่า อืมพอก็เลยมากินอันนี้ กินกับเพิ่นบ่ได้ไทย อืม หอมข้าวคั่ว ยอดกรอบทั้งหมด ยอดกรอบมันก็มีความเปรี้ยวๆกับแซ่บๆของผักกาดนะ โตนึงเลยเนี่ยเป็นโตเลยแบบ อืม รสมันแห้ง เอาจนแล้วกล้องเขาอีกนี่แห้ง มาเด้อพ่อแม่พี่ ลุงป้าน้าอามาแซ่บๆน้ำกัน ว่าเป็นอยากให้พี่น้องชิมฝีมือบ่าวเพชรเด้เนาะ หอมข้าวคั่วหอมปลาแดก อืมหวาน อืม เอากินแล้วซ้ำเนียนกินร้านมันสม เจ้าเป็นอย่างเดียว มีหน่วยประกอบใส่กับเข้ากันคำว่ากุ้งกับประกอบนะ อืม เขาถือพัดลม เปรี้ยว หน่อยมาวันมันเปรี้ยว หอมข้าวคั่วไปหน่อย แล้วใบมะกรูดใบมะกรูดกับล้างบ้านเนาะต้มไง แม่เพิ่นมาอยู่เพิ่นอยากหูอยู่แม่ ลูกสาวข่อย พอบอกหยังหูหูเนี่ย ก็คือแม่เพิ่นอยู่ เพิ่นก็อยากย่านๆพ่อแน่นะ จังพ่อเอายาให้กินจังซี่ เพราะว่า กินถ้าไม่กินไม่หายกินโดยได้คันแม่เพิ่นอยู่เพิ่นยังงอแง เพิ่นก็แบบอยากย่านๆพ่อแน่นะความหมายก็แบบบ่คืออยู่กับแม่นะ บอกง่ายเหมือนกันครับ อาบน้ำก็ บ่มึน อาบน้ำให้ บอกให้แปรงฟันบ่แปรงเนี่ยเดี๋ยวพาไปหาหมอแปรงเลย อืม อืม ก้อยเป็นตัวแบบนี้มันกินสาใจ การเนี่ยการมันร้อนมันเปรี้ยว เปรี้ยวแห้ง ฮักกันแพงกันเด้อพี่น้อง คนเฮามีหยังไง มีหยังไงลื่นกันพี่น้อง เล็กๆน้อยๆก็อย่า ให้ลื่นกัน มีหยังไงอภัยกันนะพี่น้อง ฮักกันดีกว่าสร้างกันพี่น้องเอ้ย พ่อเพชรนะ อยากบอกฮักคนทั่วโลกนี่ใส่ข่อยละ ผมอยากให้โลกนี้มีแต่ความฮักกัน กินเขาแล้วอย่าอาบน้ำ เล่นเป็นหมู่ลูกในห้องแล้ว วันนี้เพิ่นกินยาเพิ่นก็จะนอนแต่ไปไหนวะมัน อ่ายาแก้ขี้มูกกันนะ กินบ่หมดพี่น้องครับ อืม อืม ตัวเลยเบาเป็นเลย อืมนี่ร้อนตัวพ่อเจ้าเหนียวมัน อืมทำเลย เจียวขนาดนี้ใบ อืม ใบกรอบพันกุ้ง หนักมาก ลอยลงมากกับมะละ อืม เดี๋ยวกี่อันคำนี้ก็จะลาปีลาน้องไปเด้อพี่น้องบัดนี้ ก่อนไม่คลิปหน้าหากันแพงกันอย่าลืม กดติดตามกด subscribe ไลค์แชร์กำลังใจนะเด้อพี่น้อง อืม ครับพี่น้องทุกคนเด้อ แล้วกินนี้ลาไปก่อนครับ